สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับเพื่อนๆ บรรยากาศฝนตกแต่เช้าเลยครับ ตกอีกหลายวันครับ เมื่อวานร้อนจัดวันนี้ฝนตกครับ อากาศไม่แน่ไม่นอนครับ นี่ครับบรรยากาศ ต้นไม้ต้นเศษหญ้าก็เหลืองๆคือฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพื่อนๆนี่ครับ ฟางเราก็เลี้ยงไว้แบบนี้นะครับ ยังจะตกอีกหลายวันครับ อากาศหนาว ตกแล้วก็หนาวครับ บรรยากาศตรงนี้ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปหมดเลยครับ ตรงนี้ ที่มองเห็นอยู่ต่อหน้าดำๆนั่นก็เป็นสวนโสมนะครับเพื่อนๆ ร้อนก็ร้อนจัดหนาวก็หนาวจัดครับ บรรยากาศที่นี่ไม่แน่นอนครับ เราต้องปรับสภาพร่างกายให้ รับสภาพให้ไหวครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดีนะครับที่ว่าไม่มีเสียงฟ้าร้องครับ ชมบรรยากาศผ่อนคลายไปก่อนครับเผื่อที่เพื่อนๆคนไหน ทำงานเหนื่อยๆมาเห็นคลิป อาจจะผ่อนคลายได้ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ